สวัสดีค่ะ เจอกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้บีมาทานก๋วยเตี๋ยว บีมาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง เส้นเล็กแห้ง มาทานด้วยกันนะคะ ของสามีบีก็จะเป็น ผัดกะเพรานะคะ เป็นอะไรไม่ได้นอกจากผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ ไม่ใส่พริก กะเพราไก่ไข่ดาว ดูของหลานนะคะ หลานน้อย กินอะไรคะ กินอะไรครับ ฮะ เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ บีทานเป็นเส้นเล็ก เส้นเล็กแห้งนะคะ บรรยากาศในร้านลมเย็นมาก ติดแม่น้ำนะคะ ติดแม่น้ำยม ด้วยกันค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวไปเก็บเลยเลย
ไม่เจอกันนานเลยเราอ่ะ
ไม่ไหนเรา
มีสุกี้แห้งให้หนูไหมอะวันนี้
คนเยอะมากเลย
มีลูก
หนูเอาสุกี้แห้ง
ตัวช่วงเที่ยงเที่ยงคนจะเยอะ ลูกค้าเยอะ
พี่แห้งหนึ่งจ้า
อากาศหนาวมากเมื่อเช้าอ่ะ
ครับ
นี่
ฮะผมเฝ้าลุง
พริก ใส่พริกเยอะ แห้งมันต้องกินเผ็ดๆ
อะไรลูก
กะเพราหมูกรอบครับ
เมื่อกี้นั่นอะไร
ไอเบียร์อะไรอ่ะ
อันนี้อีก
ไอไผ่อะกะเพราหมูกรอบสองอ่ะ
ครับ ทำ
มีแต่แบบ มีแต่แบบน่ากินทั้งนั้นเลยนะเมนูที่เนี้ย
อ่าลุงลี่ได้แล้วจ้า
เส้น
เอาหมูกรอบสองชามจ้า เจ๊น้อย
เส้น
สองจ้า
อืม อืม
หลงไงมาไงนะฮะ
หวาน
โดดเรียนมาป่ะ
ออกมาเวลาเขาออกมาเก็บข่าว
น้ำปลาไม่มี
เหมือนสนามนู้นมาแดงเพราะว่าเขาหาคนอื่นมาขาย
ลายอะ
ออกมาแล้วก็เก็บไว้ร้านส่งออก
มันไม่ มันไม่มี
แล้วก็กลับบ้านเลยใช่ไหม
ไปเก็บข่าวเฉย
กรุงเทพไม่มีขายนะคะแบบเนี้ย
แล้วเราไม่เล่นเมื่อไหร่
หากินไม่ได้นะ
ไม่มีแข่ง
มันไม่มีคนซ้อมกันพี่
มีแข่งเลย อืม
คุณโทรคุยกัน
ทำเพื่อเลย
มันคือหากินยาก
เออเสร็จยังอ่ะ
เพราะภายในมั้ง
อะไรนะ
เหมือนก็ไล่อะนะก็ไล่นี่จ้างไล่
เลือดแห้งหมูแดง
เออ
ไล่เขาก็เอาแต่ภายในเขา
ของร้านนี้เมนูแบบน่ากินทุกอย่าง
ภายนอกภายนอก
ผัดไทยก็น่ากินนะคะ
รับแต่ภายในจริงเนี่ย
เราคุยกับเขาที่สนามเพราะว่าจะเอาลองดูว่าให้คนอื่นเอาไปเลย นั่นเห็นไหมเห็นไหมก็มัน อ่า อ่า
น้ำซุป
อยู่
อืมน้ำซุปอร่อย ซุป
ก็เรารถที่ท้าย
เออลอง
ไม่แน่คนที่ก็ให้เขามา
ไปกินอะไรเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวทำไปเขา
อ่า นั่นแหละแต่ถ้าเขามาไม่พอเราเถอะ
อืม น้ำซุปหวานมาก
ครับ
เส้นเหนียวมากเลยอะ
อ่า
ถูกและดี มีที่บ้านเราเท่านั้น
พี่จ้าหนูเท่าไหร่ มีแท็กซี่ป่ะ หกสิบเจ็ดบาทหกเจ็ดเจ็ดสิบ ขอบคุณครับ มีป่ะลูก
อืม
เปรี้ยวปีเกิลนะ
ถั่วคั่วถั่วลิสง ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ถ้าถ้าใช้ถ่านอันนี้มันจะหอมใช่ไหม ถ้าใช้ถ่านเตาอะ
หอม หอม
หอมเหมือนกัน
แก๊สอะเหรอ
คั่วถั่ว แล้วก็
ซ้อม balance นะ
เขย่าถั่ว วิธีการคั่วถั่วให้หอม
ชุดนามิ
ถั่วลิสงคือคั่วให้ไหม้ไหม้ ใช่ปะให้ไหม้ไหม
ให้เหลือง
ให้เหลือง
เงียบ เงียบวันเนี้ย
เราจะรู้เหลืองไม่เหลืองเราใช้มือบี้เอา ใช่ปะ ควันก็จะกลบนิดนึง เหลืองแล้ว
เอาลูกอมกิ้งมานู่นน่ะ
แล้วเราก็ชิม
กรอบ
ถ้ามันกรอบแสดงว่าใช้ได้
เออไม่เห็นเมฆ
มีถั่ว แต่มันร้อนนะ
อ่ะร้อนเลย <laughs> ทนเอา
มันยังไม่กรอบ
มันยังร้อนมันก็ไม่กรอบเลย ตอนมันเย็นมันก็กรอบ
อยู่บ้านนู้น
ฮะ
นั่งสูบบุหรี่
ใครอ่ะ
แม่ถามว่าพี่มอสไปไหน ไม่ค้างกลับ
ฮะ
หนูคุยกับแม่ยากอะฮะฮะฮะ
ฮ่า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  ทำอะไรอะคุณนาย
ทั่วทัว กลับวันไหน
กลับนี้
กลับพรุ่งนี้กลับอยู่
กลับกี่วัน
โอ้มาไปหลายวันแล้ว มาทำธุระ มาเปลี่ยนไอ้หมายเลขหมุด ให้เขาวัดไอ้นั้นใหม่
มาหนูมาแล้วมา โคโลมา หนูโคโลมา
เอากระโปรงมาอ่ะ
แล้วปีใหม่ไม่กลับเหรอ
ไม่รู้เลยเอ๊ะ
ยังไม่รู้เลยแม่
เขาไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
อืมวาง วาง
วางไง
วาง ฮะ
คั่วถั่วไปตำส้มตำเหรอ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวไอ้แจ๊ะเขา
ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
ย่างคั่ว
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเอาเปลือกออกนะคะวิธี วิธีการที่เราจะเอาเปลือกถั่วออกเราก็ใช้ขวด ขวดอะไรก็ได้นะคะ ขวดอะไรก็ได้แต่ว่าแม่พี่จะเลือกใช้เป็นขวดเบียร์
ขวดลีโอ
<laughs> ขวดลีโอ
เพราะว่าที่บ้านกินลีโอค่ะ
ขวดลีโอ กดลงไปที่เม็ดถั่วนะคะขยี้มัน ขยี้ขยี้แบบนี้ ขยี้ ขยี้บี้มันเอาเปลือกมันออก หอมมากเลยนะถั่ว ยิ่งใช้เตาถ่านอะยิ่งหอม นี่แบบนี้
ไปไหนลูก ลองจนตรงผ่านไม้ ลูกเด็กๆมึงโดน
อ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา ปอกปอกเปลือกมัน ถั่วนี้เราจะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยว คั่วเองมันจะหอมกว่า แบบที่เขาทำสำเร็จก็มีใช่ไหมแม่
มี
แต่ว่ามันไม่หอมเหรอ
แต่มันไม่หอม มันนานมันก็เหม็นฉุน ใหม่ๆก็หอม